โอ๊ยน่ารำคาญทำไมต้องมายุ่งวุ่นวายทุกเรื่องเลยเนี่ยนี่จะไม่ให้ฉันมีชีวิตส่วนตัวบ้างเลยหรือไงเป็นแฟนนะไม่ใช่พ่อ
ชนชน
ไฟฟ้าแฟนแกมา
เฮ้ยแกนี่มาตามถึงที่เลยเหรอ
เฮ้ยไฟฟ้านี่แฟนหรือพ่อวะ
แกก็พูดไป
เอออย่าไปแซวมันเยอะเดี๋ยวมันอาย
คือมันจริงนี่หว่า
เดี๋ยวมันก็อายแย่หรอก
แต่ก็จริงนะ
เออ
น่าอายชะมัดเลย
อืม
เอองั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันขอออกไปเคลียร์ก่อน มานี่ พี่จะมาทำไมเนี่ย
เออคือ พี่โทรหาฟ้าตั้งหลายสายอะ ไม่เห็นฟ้ารับสายพี่เลย พี่ก็เลยเป็นห่วงฟ้า และอีกอย่าง เหมือนฝนกำลังจะตกด้วย พี่ก็เลยเอาร่มมาให้
โอ๊ยฝนตกแล้วมันยังไง ยุ่งอะไรไม่เข้าเรื่อง ฉันก็บอกไปแล้วว่าฉันมางานวันเกิดเพื่อน ก็ยังจะโทรมาอยู่ได้ และยังจะตามมาอีกน่ารำคาญ
งั้น พี่เอาร่มวางไว้ฟ้าตรงนี้นะ แล้ว เดี๋ยวพี่นั่งรอฟ้าตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าวันนี้ พี่จะพาฟ้า
โอ๊ย น่ารำคาญไม่ต้องรอ ฉันให้เพื่อนฉันไปส่งได้ ทำไมต้องมายุ่งวุ่นวายทุกเรื่องเลยเนี่ยนี่จะไม่ให้ฉันมีชีวิตส่วนตัวบ้างเลยหรือไง เป็นแฟนนะไม่ใช่พ่อ ฉันโตแล้วไม่ต้องมารอ กลับบ้านไปเลยไป
จริงๆแล้ว วันนี้ เป็นวันเกิดผม แต่เธอไม่รู้ด้วยซ้ำ
ฟ้า แกพูดกับแฟนแกแรงไปหรือเปล่าอ่ะ
ช่างมันเถอะแก อย่าไปสนใจเลย เรามาเมาส์กันต่อดีกว่า
อ่ะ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  เฮ้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยแกดูสวยขึ้นนะเว้ย
เฮ้ยเปล่านะฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ้ยก็ชมเฉย
วันนี้คนร้อนตัวเลย
อัพหน้ามาใหม่หรือเปล่า
ฉันโป๊ะเหรอ แก เมื่อไหร่รถแกจะมาเนี่ย
อ๋อ แก็บฉันมาพอดีเลยอ่ะแก ขอบใจแกนะที่มารอเป็นเพื่อนอ่ะ ฉันน่ะอิจฉาแกจริงๆเลยไม่ต้องมานั่งแก๊ปแบบฉันเดี๋ยวแฟนแกก็มารับแล้วนี่ ไปแล้วนะ
กลับดีๆนะ
จ้ะ
ฮัลโหลพี่กันมารับฟ้าหน่อยสิ
เออวันนี้พี่ยุ่งกับฟ้า ฟ้านั่งรถกลับกับเพื่อนก่อนได้ไหม หรือไม่ก็นั่งแก๊ปกลับก่อนก็ได้ แค่นี้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิพี่เอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮัลโหลพี่กัน ฟ้าโทรหาตั้งหลายสายอะทำไมไม่รับเลยอะวันนี้เราไปกินข้าวด้วยกันไหม
เออ ตอนนี้พี่ทำงานอยู่อ่ะ ยุ่งมากเลยอ่ะ
อ้าว เออแล้ววันพรุ่งนี้ล่ะว่างไหม เราไม่ได้ไปไหนด้วยกันมานานแล้วนะ
พรุ่งนี้พี่ก็ติดประชุมอ่ะ แล้วช่วงเนี้ย งานพี่ก็เยอะมากด้วย พี่รู้สึกเหนื่อยๆอ่ะ ขอโทษนะฟ้า
เออ ช่วงนี้คงยุ่งมากเลยใช่ไหมอ่ะ ไม่เห็นจะแวะมาหากันบ้างเลย
ฟ้าไม่ชอบให้พี่อยู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันเลยอ่ะ ฉันว่าเราไปเที่ยวด้วยกันไหม
แต่ช่วงนี้พี่ไม่ว่างเลยอะฟ้า พอดี พี่มีงานอีกหลายอย่างที่ต้องทำอะ
แต่วันนี้พี่ว่างนี่งั้นเดี๋ยวเราไปดูหนังด้วยกันไหม
ไม่อะ พอดี พี่ไม่ค่อยอยากดูหนังอะ ฟ้าบอกว่าฟ้าโตแล้วนี่ ฟ้าก็ไปดูหนังคนเดียวเองก็ได้นี่
พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยทำไมช่วงนี้พี่ไม่ให้ความสำคัญกับฉันเลยอ่ะ พี่ยังเห็นฉันเป็นแฟนของพี่อยู่หรือเปล่า
จริงๆ ที่พี่มาหาฟ้าวันเนี้ย พี่ก็มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกฟ้าเหมือนกัน หลังจากเนี้ย พี่จะไม่ได้มาดูแลฟ้าแล้วนะ ฟ้าต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะ
พี่หมายความว่ายังไงอ่ะ
เราเลิกกันเถอะฟ้า กลับบ้านกันเถอะ พี่มารับแล้ว ไป
นี่ปอย ใครให้มารับ วันหลังถ้าฉันไม่โทรตามก็ไม่ต้องมา วันนี้ฉันจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อน กลับไปได้แล้วไป
เฮ้ยปลายฟ้า แกไปพูดกับแฟนแกแบบนั้นน่ะไม่กลัวเขาเสียใจเหรอ
เขาไม่เสียใจอะไรหรอก เขารักฉันจะตาย ไม่ต้องไปสนใจหรอกปะ เราไปช้อปปิ้งของเราต่อดีกว่า
เฮ้ยฟ้า ใครโทรมาตั้งหลายสายแล้ว ไม่เห็นแกรับเลย
ไม่มีอะไรหรอก ช่างเถอะ มาชนกันใหม่ดีกว่า มา
ชนก็ชนชน
ทำไมต้องมายุ่งวุ่นวายทุกเรื่องเลยเนี่ย นี่จะไม่ให้ฉันมีชีวิตส่วนตัวบ้างเลยหรือไง เป็นแฟนนะ ไม่ใช่พ่อ กลับบ้านไปเลยไป